แกคือเราอะ เราซื้อเกมมาใหม่เว้ยแก ใช่แก มันมาจากตอน Steam Sale เว้ยแก แล้วก็ใช่แกมันเป็นเกมแมวอีกแล้วแก <laughs> ซื้อมาดอง ซื้อมาได้ประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ น่ารักปะ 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 แมวเต็มไปหมดเลย สวัสดีด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็กลับมากับ channel ที่ไม่เคยมีตอนเปิดดีๆสักที เพราะว่า นอกจากมันจะไม่เคยคิดตอนเปิดแล้ว มันยังไม่เคยคิดจะลงคลิปด้วย <laughs> ก็ช่วงนี้ ทำงานแล้วนะคะ ก็เลยมีเวลาเล่นเกมน้อยลง และในเมื่อเวลาเล่นเกมยังไม่ค่อยมีด้วยซ้ำก็เลยมีเวลาอัดเกมน้อยลงมากๆนะคะ คือตอนเนี้ยพอแก่แล้ว <laughs> ใช้คำว่าแก่ พออายุมากขึ้นเวลาน้อยลงใช่ไหม มันก็ไม่มีพลังงานจะมาเล่นเกมละ แต่โอเคไม่เป็นไร เราก็ เดี๋ยว มาเล่นเกมที่มันแบบ อะไรฮะ โอ้ทำไมฉันไม่เห็นเมาส์ตัวเองอะ Oh what does it mean ตะกี้คือเราก็เลื่อนเมาส์แล้วเราก็คลิกไปมั่วอ้าว ดันคลิกน่าจะตกตะกี้น่าจะ new game แต่ ทำไมนุ้งไม่เห็นcursor ตัวเองล่ะ หรือจริงๆมันมีแต่เรามองไม่เห็นเองว่าแบบเราตาถั่วเอง อะไรอย่างงี้ ไม่รู้อะ With a mouse and keyboard but we recommend playing วิตาย เขาแนะนำให้เราใช้จอยเล่น แต่เราชาตินี้เกิดมาไม่เคยเล่นจอยมาก่อนเลยนะคะ แน่นอนเราต้องชื่อ ทาน่า Use this name space bar โอเค I can't believe I'm starting my new life tomorrow ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพรุ่งนี้ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ละ I have to pick something to wear ต้องหาอะไรใส่แล้ว เฮ้ย อ๋อ คือมันไม่มี cursor จริงๆด้วยเว้ย มันไม่มี cursor แต่เนี้ยคือเราหมุนได้ เดี๋ยวก่อน แล้วเราจะต้องเลือกยังไงอะโห แต่งขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้ว โห แต่งอยู่นานมาก แต่งอยู่นานมาก ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะ อุ้ยน่ารักจังเลยอะ มีชาวเมืองคนอื่นด้วยเหรอ มีคนอื่นอยู่ด้วยอะ ตอนนี้ยังไม่เห็นแมวสักตัวนะคะ เอ้ยมีแล้ว มีแมวตัวหนึ่งแล้ว Calico อุ๊ย คิดว่าไงจ้าสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านฮาร์ดนะ ฉันชื่อคีว่าเป็น mayor อุ๊ยมีแมวเดินมามองด้วยอะเขาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนี้ พวกเราตื่นเต้นมากๆที่เธอจะมาเข้าหมู่บ้านของเรา อ๋อ คุณน้าเราไปเราก็เลยมาแทนนะคะ คาเฟ่ก็ต้องปิดลงด้วยเพราะว่าน้าไปแล้วเรามารับช่วงต่อคาเฟ่สินะ พอไม่มีน้าเธอแล้วอ่ะหมู่บ้านนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมเลย แต่ถึงเมื่อเพิ่งจะได้รับโปสการ์ดจากคุณน้าของเธอมาเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนี่เองก็เห็นเหมือนว่าจะมีความสุขดีนะดูเหมือนว่าตอนนี้บนเกาะอื่นอ่ะเขาก็จะมีแมวเหมือนกันแล้วด้วยเธอว่ามันสุดยอดไปเลยไม่ใช่หรออย่างนั้นอ่ะโอ้ขอโทษที เรื่องนั้นเธอก็น่าจะรู้แล้ว เธอก็มาจากเกาะอื่นนี่นะเอ้ยดูแมวมันคอมันจะหักแล้วมันแหงนหน้ามองแล้ว ยังไงก็เถอะ ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือตอนเธอมาอยู่ที่เกาะนี้แล้ว อย่างแรกเลยนะ เธอไม่เข้าไปดูในร้านใหม่เธอหน่อยหรอ มันตอนนี้ก็ยังโล่งๆว่างๆอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะแต่งมันยังไงเนาะ ลองเข้าไปดูสิ แล้วพอไปเดินดูรอบๆร้านเสร็จแล้วก็ค่อยออกมาคุยกับฉันได้ เดี๋ยวก่อน ก่อนหน้า ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยต้องให้ของขวัญต้อนรับซะก่อนสิ อันนี้ ให้ของสองอย่างที่จะช่วยให้เธอปรับตัวเข้ากับเกาะนี้ได้ดีมากขึ้นนะคะ ให้อะไรมา <gasps> ให้เงิน500เฮ้ยมันใช้ตัว B อ่ะ500 บาทเหรอ อ๋อล่อล่อ แมว เอ้ย เอ้ย น้องสามารถอุ้มแมวได้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะขอปรับกราฟิกก่อน เราสามารถทำอะไรกับแมวได้บ้างอะ โอ้ยเจ้าแมวอ้วนเฮ้ยเก็บสัตว์ได้ด้วย โอ้ อยู่บนหัวฉันไปเลยเจ้าแมวอ้วน เราจะไปวิ่งเล่นด้วยกัน ไปเราไปเข้าไปดู ร้านด้วยกันนะคะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Calico เดี๋ยวก่อนนะมีชาวเมืองตอนนี้เรายังไม่รู้จักใครเลย แล้วก็ Animal ตอนนี้เรารู้จัก Calico ตัวเดียวอยู่บนหัวเรานะคะ Calico ไม่ใช่ Calico Calico free roam ก็คือนางเป็นแมวจรนะคะโอเคเข้าไปดูในร้านกันก่อน Inventory คือแถบ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ยังไม่มีของเล่นอะไรทั้งนั้นเฮ้ยเรามีดิว่า เรามีของเล่นด้วยว่ะเดี๋ยว Calico ลงมา Calico ลงมา Animal Command Hold to wiggle เอ้ย <laughs> วิธีการ wiggle animal คือกด E ค้างไว้แล้วสั่นเมาส์เย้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  โคตรน่ารักอะ Use toy เรามี toy อันนึง แต่เอง อายุ อ๋อ เราต้องกดค้างเลยนะ โอ้โห พอกดปั๊บนางล้มเลยเว้ย ลุกขึ้นมา พอกดปั๊บล้ม โอ้ยแพ้ อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย อ๋อ ทาสแมวจะต้องกรีดร้อง เพราะฉันก็กรีดร้องแล้วหนึ่ง ไป Calico เราเข้าไปข้างบนกัน เดี๋ยวเราเอา ไว้บนหัวก่อน เขาอ๋อ เข้าไปอย่างนี้ได้เลย อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ตอนนี้ร้านยังไม่มีอะไรเลยนะคะ มีข้าว Calico ใช่ไหมนั่นข้าวเธอใช่ป่ะ Calico ลงก่อน ลงก่อน ลงก่อนไอ้หนู บอบบอบโอ้ย นี่ก็คือเตียงของเรา อ๋อ save and sleep <laughs> น่ารักเชียวเฮ้ย นั่งไม่ได้เหรอ ฉันอยากนั่งเก้าอี้ เฮ้ย นี่ไงนั่งได้จริงด้วยอะ ว่าไงแก Calico <laughs> ยุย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  เอาลุกไงอะ Calico ฉันลุกจากเก้าอี้ไม่ได้ <laughs> Calico เราจะลุกจากเก้าอี้ยังไงอะ Calico เอ้ย ได้ละ โอเค เราเข้าไปดูข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ้ย <laughs> ลงบันไดอย่างนี้เลยเหรอธาดา โอเค ไปดูข้างในมาแล้ว ไมเยอร์ ว่าไง ได้ไปดูข้างในแล้วใช่ไหม ฉันชอบพื้นที่ในนั้นมากเลยนะ แต่ก็ยังต้องปรับปรุงกันอีกเยอะเนาะ ตอนนี้ทั้งคนทั้งของไม่มีเลย ทั้งสัตว์แล้วก็ทั้งอาหารก็ไม่มีเลยเหมือนกันนะ จริงๆนี่ฉันก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาช่วยเธอแต่งร้านนะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าควรจะต้องใช้อันไหนก็เลยเอามาทั้งหมดเลย เธอชอบสไตล์แบบไหนอะ Rat Rat คืออะไรวะ แต่ฉันชอบคิ้วเว้ย เอาคิ้ว เอ้ยดีเลย งั้นก็ perfect เลย ฉันมีประเภทนี้พอดี ถ้าเกิดมีเวลาเธอก็เอามันไปวางไว้ในร้านได้เลยนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ขึ้น เอ้ย <laughs> เออ นี่ใช่ไหม เรากดวางเฟอร์นิเจอร์ <laughs> เฮ้ย ทำไมมีแมวอยู่บนนี้ ทำไมมีแมวอยู่บนแท่ง <laughs> วิกโกวิกโก yes วางไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็ โอเค แต่งเสร็จแล้ว ออกไงวะ อ๋อ โอเค แล้วเราก็นั่งได้ใช่ไหม เน่ เป็นไงล่ะ ลุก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  เสร็จแล้วเมเยอร์ โอเค ต่อไปก็เป็นสัตว์ แต่ก่อน อ๋อ มันเป็นคาเฟ่แมวแน่เลย บอกว่านาเธออะแต่ก่อนมีไอตัวอ้วนหนุบหนับอยู่ในร้านเต็มเลย เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในร้านเลย โอ้แล้วแทบจะจูบกับเมเยอร์อยู่แล้วนะคะ ทำไมเธอไม่ลองมองหาไอตัวอายุบอายิบนะ แล้วก็ adopt มันนะคะ รับเลี้ยงให้มาเป็นแมวในคาเฟ่ ปกติเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับ wild animals นะคะ ก็คือพวกสัตว์ป่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าด้วยความพิเศษของเกาะเนี้ยมันทำให้พวกมันเนี่ยทั้งน่ากอดแล้วก็ทั้งเป็นมิตรเลย ชอบตัวไหนก็ใช้คำสั่งสัตว์นะคะ บอกให้วิ่งตามกลับมาที่คาเฟ่ได้เลย <laughs> โอ้ยตายแล้ว เราจะมี Animal Journal ด้วยนะคะ บันทึกสัตว์เลี้ยง ก็คือเราเจอตัวไหนบ้างมันก็จะบันทึกที่เราดูไปตะกี้เนาะ แล้วก็เราตั้งชื่อให้มันได้ด้วย สามารถ summon them to your party ได้ด้วย ใส่หมวกให้ได้ด้วย <laughs> Oh my god เดี๋ยวก่อน Calico you first เลยมา ลงลง Calico go to the cafe ไปเข้าคาเฟ่ไป go to the cafe หรือมันเป็นแมวคาเฟ่เราอยู่แล้ววะ นางก็เลยแบบไม่มีอะไร เข้าคาเฟ่ไป เข้าคาเฟ่ไป เอ้ย น่ารัก คนเก่ง ดีมากลูก อ้าวติดติดติด มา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  Calico มานี่มาเร็ว เร็ว นี่ข้าวกับน้ำอยู่ตรงนี้นะ เข้าใจป่ะ เอานางขึ้นไปข้างบนเว้ย ไปดูดินางไปทำอะไรวะ เดี๋ยวเราจะแอบซุ่มมองดูนางว่านางจะไปทำอะไร ทำไมมีรูปแมวหมุนอ่ะ คืออะไรอ่ะ มัน save เหรอ ไปไหนอะ Calico เฮ้ย มันตรงไปที่โซฟาเว้ย มันตรงไปที่โซฟา Calico ไปนอนบนโซฟาได้นะ ไม่ว่า เนี่ยนั่งได้นะ นั่งอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ บนเตียงก็ได้ไม่ว่าให้หมดยอม เดี๋ยว save ก่อน ยังไงวะเดี๋ยวก่อน อ๋อ มัน save and sleep เลยไม่เอา เราจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงร้าน เอื้อ เราไปหาแมวตัวอื่นกันดีกว่านะคะ แกว่าเรากระโดดลงไปได้ปะ แกว่าเรากระโดดลงไปได้ปะ เราว่าได้วะ อ้าว เฮ้ย นี่มึงมันบอลน้ำภาษาอะไรวะเนี่ย What? What? วู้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 เออ แมวก็ยืนบนน้ำได้เหมือนกันว่าเกมนี้ Wiggle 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 ดูพุงดูพุงมัน อ้าวค้างค้างค้าง wiggle แมวจนค้าง ยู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  <laughs> ชอบอ่ะ ไป เราไปหาแมวตัวอื่นกันคาริโอ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะให้คาริโอมาตัวแรกตัวเดียวก่อนมั้ง เดี๋ยวไปคุยกับ mayor ก่อนว่าดิฉันครอบครองแมวตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อ๋อแต่เรายังไม่ได้ adopt ใช่ปะอ๋อ นี่ไงเป็นแมวคาเฟ่แล้ว เข้าปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะ อ๋อ อย่างสุดท้ายฉันจำไม่ได้ อ๋อ เรื่องอาหาร โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเรียนรู้การทำอาหารเพื่อเปิดร้านนะคะ เราจะมีร้านคาเฟ่ที่ไม่มีของกินแล้วก็ไม่มีน้ำดื่มให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ ให้เขามานั่งเล่นกับแมวอย่างเดียวไง ไม่ได้เหรอ อันนี้คุณน้าเขาทิ้งสูตรไว้ให้เธอด้วย แต่ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ฉันมั่นใจว่าถ้าเกิดเธอไปคุยกับคนอื่นน่ะ ในหมู่บ้านเขาน่าจะแชร์ Family Recipes ก็คือสูตรอาหารลับในครอบครัวสูตรเด็ดนะคะ ก็แลกกับการที่เราให้ความช่วยเหลือเขาเราอาจจะแบบไป ช่วยเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงงูเลี้ยงวัวเลี้ยงงู เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยง หาเหวว่าบอกแตกอะไรไป ตอนนี้เธอไม่ลองเข้าครัวไป ลองทำสักเมนู เออ ได้ได้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เกาะแห่งเนี้ยมันอยู่ได้ด้วยเวทมนต์เก่าแก่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำอะไรต่างๆที่นี่ก็จะแตกต่างไปจากที่อื่นหน่อย แต่ฉันก็หวังว่าเธอจะมีความสุขกับการทำอาหารแล้วกันนะ อะไรนะ ไข่ตัวใหญ่เท่าคนเหรอ อะไรนะ ไข่ตัวใหญ่เท่าเราเลยเหรอ ไข่ฟองใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ What จะไปหามาจากไหนก่อน เดี๋ยวเธอก็รู้ไปลองทำดูสิ คาริโอ นายอยู่ในปาร์ตี้เราอะนายต้องตามเรามาดิ มาช่วยเราทำอาหารหน่อยเรา นี่ใช่ไหม make food cupcake วิมากะโรนหน้าแมว มากะลองหน้าแมว เราทำนี่ก่อนดีกว่า put the in โอ้ ตายแล้ว เรากลายเป็นไอเด็กตัวเล็ก เดี๋ยวก่อนนะ Coffee bean อยู่ไหนวะ Coffee bean นี่ใช่ไหม เอ้ย ตัวใหญ่วะ เราไปไหนอะ เอาไปใส่ในนี้เหรอ อ้าว ไม่ใช่ เอ้ย เราจะเอามันลงไปในนั้น ไปเลย เออ น่าจะใช่นะ ใช่ปะวะ ไม่รู้ละ แล้วต่อไปก็ milk นม นี่ปะไอ้กล่องแดงนี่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  โยนไปโยนไปโยนไป เฮ้ยจ๋า เฮ้ย โอ้โห สุดเจ๋งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ เอามันมาวางไว้ตรงนี้เหรอ ได้ สักครู่นะคะ เดี๋ยวกำลังจะเอากาแฟไปเสิร์ฟแล้วค่ะ Wait a minute รอก่อนรอก่อนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เรียบร้อยได้กาแฟมาถ้วยนึงละเรากินเองได้ปะ อ้าวไม่ได้เหรอต้องไปเอาตรงนู้นเหรอ หยิบก็ไม่ได้เหรอ อะไรแล้วเรากินเองไม่ได้เหรอ What โอเคก็ได้ทำเองกินเองไม่ได้อีกสงสัยใจร้าย โอ้ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆเธอนี่เก่งขั้นเทพ I guess all that left ที่เหลือก็คงไปหาไปทักทายเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ทีนี้พอไปได้ทำความรู้จักคนแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาที่คาเฟ่เรา ถ้าเกิดเขามีเวลาว่างนะคะ แล้วพอเวลาคนมาเยี่ยมคาเฟ่เราเขาก็จะมาซื้อของกินอะไรอย่างนี้ ถึงเราไม่อยู่ร้านเขาก็ซื้อได้ ซึ่งซื้อกับใครไว้ค่ะแมวเหรอ food stock ไม่มีวันหมด ฉะนั้นไม่ต้อง อ๋อโอเค เราไม่จำเป็นต้องซื้อเอาหงอาหารอะไรเนาะ แต่ว่าชาวบ้านแต่ละคนเขาก็ชอบอะไรต่างๆ ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอาหารที่เขาชอบเขาก็จะให้ทิปด้วย แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เรายังมีปัญหาในการเดินทางไปที่ส่วนอื่นของเกาะนะคะ ซึ่งก็แย่มาก I haven't been able to get to the hot spring for months ก็คือตอนนี้ฉันไม่แช่น้ำไปแช่น้ำพุร้อนไม่ได้มาเป็นเดือนเดือนแล้วเนี่ยโคตรเซ็ง แต่ว่าอาจจะมีชาวบ้านรู้วิธีการแก้ทาง มันเหมือนแบบมีอะไรสักอย่างมาบล็อกทางไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีคนรู้ได้ว่าจะแก้ไขยังไง แต่เอาเถอะ ฉันก็หวังว่าเธอจะได้เปิดคาเฟ่นะคะ ได้แบบทำให้มันกลับมาเปิด เพราะว่าก่อนหน้านี้มันน้าเราเขาเปิดไว้เนาะ ถ้าเกิดเธอต้องการจะแบบคุยเรื่องอะไรกับฉันเนี่ย ก็ไปหาฉันได้นะคะ เปิดแมปหาได้เลย แล้วเจอกันนะสาว เจอกันนะสาว ไปจ้า ไปจ้า ไป ไปไปไป แต่เราคิดว่าวันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เราต้องทำงานนะคะ <laughs> ก็คือแบบอู้งานมาเล่นเกม อู้เวลานอนไม่ใช่อู้งาน อู้เวลานอนมาเล่นเกม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยว เราจะต้องปิดด้วยการที่ เราจุ๊บเหม่งคาริโอ วิโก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  พาคาริโอไปนอนกัน พาคาริโอไปนอน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้มแมวดีๆ อุ้มแมวดีๆทาน่า เราจะนอนพร้อมกับแมวได้ปะ เนี่ย เรานอนพร้อมกับแมวบนหัว <laughs> แล้วดูท่าแมวนอน <laughs> โคตรตลกอ่ะ โอ้ย new day เลยเหรอ <laughs> แล้วดูท่าแมว ดูท่าคาริโอ ลุกขึ้นมาทาหน้าคาริโอ มันเลือดลงตูดตายหมดแล้ว ลุกขึ้นมาทาหน้า ลุกแล้วลุกแล้ว คาริโอบอกโอ้ย เกือบไม่รอดแล้ว วัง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  โอเคค่ะ ก็ save เกมเสร็จแล้วก็ ไว้มาเจอกันวันอื่นเนาะ ซึ่งอีกกี่เดือนก็ไม่รู้เนาะ ใครตาม channel ก็รู้เองแหละว่าอีนี่อัพแบบคลิปเดือนละคลิปประมาณนี้นะคะ โดยเฉลี่ย ลาก่อนค่ะทุกคน